สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยกินดีอยู่ดีมีความสุขนะคะ นอกจากเราจะกินดีอยู่แล้ว เราก็ต้องอยู่อย่างมีความสุขด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆจะต้องนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ ไม่ควรนอนดึก และควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ช่วงนี้มีโรคระบาดอย่างที่เรารู้กันนะคะ ก็คือโรคโควิด ช่วงนี้ถ้าเด็กๆออกนอกบ้านเด็กๆก็ควรจะใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนเข้าบ้านก็ต้องล้างมือทำความสะอาด วันนี้นะคะคุณครูน้อยก็มีวิธีการล้างมือเจ็ดขั้นตอนมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ฝ่ามือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่สอง ฝ่ามือถูหลังมือ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่สาม เอาฝ่ามือทั้งสองข้างประกบกันแล้วก็ถูซอกนิ้วนะคะ ขั้นตอนที่สี่ กำมือและเอาฝ่ามือถูทั้งสองข้างเลย แบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่ห้า ถูนิ้วโป้งนะคะ แบบนี้ ขั้นตอนที่หก ขัดฝ่ามือด้วยปลายนิ้วแบบนี้ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่เจ็ด ถูข้อมือทั้งสองข้าง อ่า เสร็จแล้ววันนี้นะคะคุณครูน้อยก็มีการบ้านให้เด็กๆทำคลิปสั้นๆการล้างมือเจ็ดขั้นตอนส่งมาให้คุณครูน้อยดูแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ สัปดาห์นี้หน่วยกินดีอยู่ดีมีความสุข ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย